เห็นหยังบัด
เวลาคุยกับมน
เออตัดผมใหม่เลย
คุยกันทุกมือ
คุยคุยกับพี่สาวเรียม เอื้อยค่อย
<laughs>
เอื้อยค่อยคนงามผมคนท่าคิ้วพี่น้อง มีมีมี เอฟซีถามแบบอันพี่เลียมไปไสว่าสัน
โอ้
แต่กี้คือเห็นส่งเงินให้อันนั้นอันนี้เดี๋ยวนี้บ่ได้ส่งให้แล้วบอกส่งให้แต่บ่ได้ออกน้ำบ่ได้ออกสื่อออกเสียงพี่น้องขี้ข้านอยากออกเสียง
รอเลย มาโถรอเลยบาดนี้
ข้อยก็บ่อยากออก
นี่
คนหลายเดี๋ยว
ข้อยอยากอยู่เงียบ
เราก็อยากอยู่เงียบๆเราบ่อยากออกสื่อออกเสียงดอก
เออ อันร้านไหนร้านของผู้บ่าวเห็นบ่
ส่วน ส่วนอ้นน้อยแล้วก็อุดหนุนไปแล้วก็แจกคนไปแล้วซื้อแล้วก็ให้แจกไป
อ๋อ โอ้ค่อยน้ำอันอยู่หน้าเฮียนปูนหลังนั่นน่ะ
เขาเฮ็ดคลิปเขาอยากให้
เออรู้จักรู้จัก เออข้างหลังเรามีเฮียนปูนหลังนึงน่ะเออ
ถึงมันบ่หลายมันก็ความภูมิใจ
แม่น แม่นค่ะ
เอากระบองที่คอยกับลุงเปิ้ลไปเบิ่งรถสิบล้อเนาะลุงเนาะ เอาต้นกันเนื้อน่ะใส่
จำเป็นบ่ต้องออกกับคนเลยพี่เรียกมีงานหลาย
เอาลุงเปิ้ลว่าอยู่
จ้า
ใช่ใช่พี่เลย
จ้าจ้า จ้า
กินเขาอีหยังเห็นลุงกินแหวกกวงลุง เอา กินแบบจำเลยเลย เอาให้มันหายเลยลุงให้มันกินมันเผ็ดมันเศร้า
พี่น้องได้ยินเสียงพี่เลียมอยู่บ่น้อง โทรกันอยู่มุข่อยนะฮะบ่ได้ออกเจอออกน้ำดอก เออ เงินก็ส่งให้ตลอดจ้าให้กินตลอดค่านมค่าหันค่านี่
อ๋อ ก็มีพี่สาวนี่แหละเราเรียกตัวเอ็นดูสงสารเออ
อืม เราให้ตลอดนะค่อย
เอาดอกเงินน้อยๆ
แม่น <laughs> มันเอาเงินก้อนเอาเงินหน่อยไปเอาได้เออ
เออ
ดอกนิดๆหน่อยๆมันจำเป็น
แม่น
เอาบ่ให้ลูกให้หลานค่าหนอกค่านม
เอาโอเคนะพี่น้องกันจะเป็นเสียงอย่างได้พี่เลี่ยมเด้อโอเคครับครับครับ สบายดีพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ให้ให้เอาร้องให้เอาของเล่น พอร้องให้เอาของเล่นมาแล้วก็มาวาดฐาน วาดฐานแล้วบัดนี้ในของเล่นกระเป๋าน่ะมันแบบมีอัน มีแนวแต่งหน้า อืม แล้วค่อยเก็บ อืมแล้วเพิ่นเอาในนี่มันเป็นแนวอัน แต่งหน้าแต่งตานะพี่น้อง แล้วเพิ่นจะเอาในที่เพิ่นซื้อมาเนี่ยแหละ เพิ่นจะมาแต่งให้ตัวนี่เพิ่นได้บัดนี้ เอาแต่งเสริมสวยเร็ว สัญชาตญาณสายเลือดแม่มน <laughs> แม่มนแค่เห็นแม่มนเห็นแม่มนเศร้าเด้ อืมเอา วันนี้ก็กำลังยุ่งกับการว่าสิเก็บมันมาทันซะ อืม แล้วพอดีแม่มนมาแล้วแม่มนเอาเข้าให้หน่อยจะโมโหแล้วเดี๋ยวโยนทิ้ง อืมเอาออกแล้วเอาเขาไ่ได้
ก็จะเอาเข้าได้ยังไงเข้าแบบนี้
เออ
มันต้องทางนี้สิ
เออ
เออ
อ่าเห็นบ่พี่น้องเบิ้งเบิ้งอันนั้นไม่เป็นอย่างมันทาปากปะนั่นนะ
ลิปสติก
เออเออเข้าใจอยู่คันวางฉันเนาะลิปสติกเด้อพี่น้องเอาทาตรงปากถ้าแม่นบ่รู้เรื่องก็ต้องเอาไปทาหม่องอื่นเนาะอันนี้ถือว่ารู้เรื่องอ่าทาปากพี่น้องเบิ้งอันนั้นปากเด้อปาก <laughs> ปากแดงอย่างน้อยก็เข้าใจนะอ่ะเฮ็ดจังไดบ่เนี่ยเบิ่งจินตนาการเพิ่นเด้อพี่น้องเฮ็ดจังไดลูกโอ้มันเป็นปูนพี่น้องมาทาแห้งมันหมดไว้พอมันหมดแล้วก็คือเสียดายบัดทีนี้อันนั้นมันหยังอันโอ้แนวท่าแบบว่าเสริมสวยน้ำขอบตาขอบหยังบ่คิ้วแบบมึงสิบ่เอาท่าตรงไหนแน่รู้พี่น้องเห็นบ่มันรู้หมดเลยแม่ <laughs> ว่าอันนี้เขาไว้ใส่ท่ายังมันเป็นอันนี้เด้มันเป็นระยิบระยับนะแบบผู้สาวเขาไว้ท่าตาให้มันเป็น
จ้ามาโซ่แบบ
ยิบยิบยับยับ
ได้เป็นบ่หอนมือเนาะขนาดดอก
เอาป้าพี่น้องวันตอนก่อนคือเมียเขาก็ว่าพอไปเอาหน่อไม้ให้เด้อเจ้าไปไว้เด้อของเจ้าเด้อเขากลับมา
ไปวางไว้ในเตียงไหมคะจะมาโป่งเอาไป
เอาพี่น้องเอาท่าก็ยังงงอยู่ว่าก็กลับมามันก็เอ้าหน้านี่ลืมบ่วานดอกอืมอืมโอ้อันนี้สีชมพูเอาอืมนั่งวาดนี่ก็ก็ถือว่าวาดนี่ก็ไม่ได้วาดขี้ไล่เด้พี่น้องถ้าเบิ่งไล่นี่ก็งามเติบได้นี่อืมอืมใส่ปากใส่คิ้วใส่ตาเอาไก่ไปสิมากินบัดนี่อันไก่อีแม่ตัวนี้ก็กิ่งมันมีคูหนึ่งแม่เอามากินทั้งเล่าว่าฉันแล้วว่าว่านไก่ชนเรายังตัวเดียวบัดพี่ลูกพี่
อ๋อแม่นยังบ่แม่นยังปลาปลาดุกบ่
ปลาดุกใหญ่
จะมาโตใหญ่แท้
ทาลงไปลูกสุดไม่แม่ซื้อโอแม่ซักแล้วแม่มาใส่ให้กับมาเกียกพี่น้องเอาใครก็เล่นมือถือแล้วอืมอืมเอาเก่งๆกับขี้บัดนี้อืมได้คิ้วได้ปากคลิปนี้เบิ่งน้องมาหน้าโชว์เลยพี่น้องเออแต้มเข้าไปแต้มน้ำคางแก้มมาทันท่าน่ะเนาะมันอยู่ตารางมันก็บ่ค่อยชัดนะเด้อพี่น้องใส่กล้องตัวนี้ของน้องมนต์มันเด็กมั่วๆนะอืมอืมขาดแต่ว่าอืมมาทาไป อืมเอาเออมุมนี้นี่แกล้งมันทำแม่ก็นั่งอยู่ไม่น้องนั่งเบื้องหลังอ๋อใกล้สิแล้วแล้วอ๋อใกล้สิแล้วยังช่างเสริมสวยอืมอืมอันนี้อันนี้แก้มดิพี่น้องนี่มันแบบนี้นี่อันนี้คือผงแก้มมาแล้วจ้ะอืมมันสิบ่ได้ถือกระต่ายเจ้าไปหาเห็ดอยู่แถวริมโขงบ่แม่เจ้าก็เฮ็ดเล็บเฮ็ดหยังให้เพิ่นอยู่แถวริมโขงแล้วก็มาหน้ากาดถือตะกร้านี่ไปก็ซอยแม่ได้เด้ห้าบาทสิบบาทอยู่แถวริมโขงย่างหาเฮ็ดให้เขาเจ้าไปเที่ยวริมโขงอ่ะเออคักเด้อบริการถึงที่อืมเอาทาเข้าไปคลิปนี้ให้เบิ่งยาวๆเลยเด้อพี่น้องนี่เดี๋ยวแนวอันนี้เจ้าไม่ลูกนี่นี่มาอันนี้นะอันนี้เพิ่นพี่น้องเอานี่เพิ่นก่อนเอาเพิ่นสิลืมเอาแนวปัดนะอืมปัดเอาอืมอืมเอาเป็นแนวปัดประสันซานนี่อืมโอ้มีในการเอาไปจุ่มเอาไม้เด้อพี่น้องอืมเอาว่านขวดออกมาเออเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะอืมอันนี้ให้เบิ่งจินตนาการของเพิ่นเด้อพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี น้องมานาเพิ่นก็อยากเบิ่งว่าเพิ่นวาดแนวใด <laughs> ยิ้มออกฟันก็ไม่มีอืมเอาเฮ็ดไปเอออันนั้นมันยังบู๊บ่จักเอออะไรลูกตรงนั้นน่ะอย่าจุหลายกันเอาหลายมันสิหมดไว้อืมเอาพอดีงามอืมมันขวดเอาแล้วมันแห้งเด้อืมอืมอืมเป็นรูปเป็นร่างแล้วเพิ่นลุงลุงเพิ่นมาแล้วเห็นบ่เพิ่นโอ้บ่แม่นอืมเป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้พี่น้องเอ้ยอืมเอาไปเอามาแต่มันคือจังอันอิหยังอะเนาะบัดหนังตะลุงบ่บัด อันนี้อย่างหน่อยมันก็เข้าใจเฮ็ดเนาะว่า อย่างหน่อยมันก็เข้าใจว่า อันติดปาก ติดตาติดคิ้วติดแก้มติดหยังก็ว่าไปเนาะพี่น้อง ติดท่าการเด็กหน่อย แต่ที่มันงามคือผู้ใหญ่ก็บ่ได้เนาะก็ประมาณนี้ คือว่ายังมีจินตนาการบ่ซั่นตะ ถ้าพอยังวาดบ่เป็น อืม เอาโอเคพี่น้อง ประมาณนี้งามแล้วเอาบาทนี่ ประมาณนี้เอาพี่น้อง วันนี้ขอกันที่มาจบน้ำลุงบนเดี๋ยวมันเราเปิดเพลงยังพี่น้องไงพอนะธุรกิจมืดเรา แล้วก็ถ่ายคลิปข่อยให้จบก่อนคลิปที่น้องมาหน้าเล่าวัน วาดรูปกันนะพี่น้องเอ้ย อ้าวพี่น้องนะอัปเดตหน้าเฮี้ยนกับดอกไม้นี่นะพี่น้องเอ้ย อ้าวแม่งลูกสาวข่อยไปหอบนมกับมือถือเมื่อกี้นี่มันเฮ็ดมือถือมันหลุดมือพี่น้อง ข่อยเว้าสวนเพลงนะเด้อมันอยู่ติดลิขสิทธิ์มันเฮ็ดมือถือมันหลุดมันเนี่ยไม่พี่น้องมันนู่นละเอามันนี่มันลูกหลานมามานะแตกเลยเห็นว่าพี่น้องเลย สมมันอาจจะห้างแล้วมันยังคิดว่าได้เล่น ไอ้บ้าพวกข่อยไปใส่ปะนี่
เมื่ออาบน้ำคือพีนี่
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เมื่อกี้นี่พี่สาวหอมมันมาใส่โว้ยเว้ามันคำหนึ่งมัน อืมมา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  โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อครับ ดอกไม้ที่สวยแม่ไล่นะ
บ๊ายบายจ้า